เป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพช่องปากมากนะคะ เพราะคิดว่าเรามีแค่ฟันน้ำนมแล้วก็ฟันแท้เนาะ <laughs> ซึ่งเราไม่สามารถมีมีอันอื่นได้ก็คือ เนี่ยแหละค่ะให้ความสำคัญ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อป่านชนก ญาณติรุตม์นะคะ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัวที่บ้านนะคะ แล้วก็ดูแลเด็กๆค่ะ สองคน ปกติก็คือดูแลตัวเองในทุกๆด้านนะคะ ทั้งเรื่องอาหารการกิน แล้วก็การออกกำลังกาย แล้วก็เรื่องสุขภาพต่างๆ คือดูดูแลหมดเลย ใส่ใจทุกรายละเอียด เพราะว่า เราก็มีอายุเยอะขึ้น <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องใส่ใจทุกๆด้านค่ะเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพช่องปากมากนะคะ เพราะคิดว่า คือการที่มีสุขภาพช่องปากที่ดีเนี่ย มันจะทำให้เรามีบุคลิกภาพที่ดีเข้าไปด้วยในการเจอผู้คน เพราะว่าเราใช้ใช้เนี่ยค่ะ ปากและฟันในการพูดคุยสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการทำธุรกิจในการอะไรก็คือให้ความสำคัญอย่างมาก แล้วก็เรามีแค่ฟันน้ำนมแล้วก็ฟันแท้เนาะ <laughs> ซึ่งเราไม่สามารถมีมีอันอื่นได้ก็คือ เนี่ยแหละค่ะให้ความสำคัญและคอยปรึกษาหาคุณหมออยู่ตลอดเวลาค่ะ คือปกติก็คือแปรงฟันหลังทานอาหารทุกมื้อนะคะ มีการใช้ไหมขัดฟัน ใช้น้ำยาบ้วนปากอย่างเงี้ยค่ะ อยู่เป็นประจำ ปกติถ้าเกิดสมมุติว่าไป ทานกาแฟหรือทานอาหารที่เป็นสีๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามบ้วนบ้วนน้ำเปล่าอยู่ตลอดเวลา หลักๆเลยคือมีปัญหาเรื่องที่ว่าเป็นคนชอบดื่มกาแฟ มากนะคะ แล้วก็เป็นมานานหลายสิบปีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้สีฟันของเราเนี่ยเปลี่ยนไป แล้วก็เราทำให้เราไม่กล้ายิ้ม เราก็เลย หาวิธีศึกษาว่า เอ๊ะ มีอะไรที่มันจะมาตอบโจทย์เราตรงนี้อะค่ะ จนได้มาศึกษาพบว่ามีการการทำวีเนียร์ค่ะ จริงๆมีการศึกษาหาข้อมูลเยอะมากนะคะ กว่าจะตัดสินใจทำ เพราะคิดว่าการทำวีเนียร์เป็นการที่เราเอาฟันจริงของเราออกไปด้วย มัน มันไม่ได้ทำกันบ่อยๆ อืม เราก็เลยศึกษาแล้วจน อ๋อ มีคลินิก Art Dental ขึ้นมา จริงๆอะค่ะ เอ่อ ดู ดูหลายองค์ประกอบนะคะ ทั้งด้านเรื่องคุณหมอด้วยที่ทำนะคะ แล้วก็ดูถึงสถานที่ต่างๆด้วยของ ของคลินิกค่ะ ว่ามีมาตรฐานตามที่เราต้องการไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลักๆให้ความสำคัญกับคุณหมอค่ะ ที่นี่ที่ Art Dental นะคะ ให้ความสำคัญคือเหมือนตั้งแต่เริ่มต้นเลย คือ คือเขาก็ยังไม่ได้แนะนำให้ทำวีเนียร์โดยตรง เพราะบางคนอาจจะทำได้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมีการทำ ซี ที สแกนก่อน แล้วก็การทำอันนี้เราทำได้ไหม ทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง คือการพูดคุย เพราะว่าเพราะฟันอันเนี้ยค่ะ มันจะอยู่กับเราไปอีกหลายสิบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพูดพูดคุยกันก่อน คุณหมอก็ให้คำปรึกษาทุกเรื่องนะคะ ทั้งก่อนทำควรจะทำตัวยังไง ทำแล้วต้องดูแลรักษายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน ตัดสินใจอ้อที่นี่มี ตอบโจทย์ความต้องการของเรา แล้วก็มีมาตรฐานที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจทำทำคือกลัวมาก เพราะว่ามีการต้องเอาฟันจริงเราออกไปใช่ไหมคะ มันจะทำให้เราเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ว่า ไม่เจ็บเลยค่ะ <laughs> คุณหมอดูแลดีมากค่ะ แล้วก็ คือเก็บรายละเอียดทุกทุกซี่ฟันที่เราทำนะคะ แล้วก็ ผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจมากค่ะ <laughs> จนมีรอยยิ้มที่ที่เราสามารถยิ้มกับคนอื่นได้แล้ว <laughs> ถูกใจประทับใจมากค่ะ ไม่ผิดหวังเลย แล้วก็ คือตัดสินใจไม่ผิดค่ะที่ทำนี่แล้วก็เลือก Art Dental นะคะในการทำ ความประทับใจที่มีต่อคลินิก Art Dental นะคะ นอกจากคุณหมอแล้วก็พนักงานแล้วนะคะ ก็เรื่องของสถานที่ค่ะ การเดินทางสะดวกอยู่ในเมืองนะคะ มีที่จอดรถกว้างขวางนะคะ คือมั่นใจตั้งแต่ก้าวเข้าไปในคลินิกนะคะ มีการให้เปลี่ยนรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้าไปในห้องก็จะมีการให้อมน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอแล้วก็พนักงานใน Art Dental ก็จะมีการใส่หน้ากากใส่ชุด ป้องกันกันอย่างดีค่ะ ซึ่งซึ่งมีความมั่นใจว่า เวลาการทำฟันมันจะไม่มีเชื้อโรคแพร่ไปที่อื่นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พนักงานที่นี่ใส่ใจคนไข้ทุกรายจริงๆค่ะ ก็คือมีการโทรมาเตือนนัดก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนถึงเวลา เพราะบางทีเรานัดหลายอย่างเนาะเราลืมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พนักงานก็ยังโทรมาเตือน คุณหมอก็คือมีการหลังจากทำแล้วก็ยังมีการติดตามว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ใช้ เราใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติมากเลย ไม่มีปัญหากระทบอะไรกับชีวิตประจำวันเราเลยค่ะ ก็เลยทำให้เรามั่นใจที่จะเลือกเอ่อคลินิก Art Dental ค่ะ